สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมา Reaction BUS7 หรือ BUS7 เพลงแค่น้องชายนะครับเป็น Dance Practice หรือว่า Dance Studio Version นะครับ ไปเริ่มกันเลย ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แค่น้องชาย Brother Zone โอ้โหเน็กเสื้อเหลือง พีมใส่แว่นแทบจำไม่ได้เลย นี่ ถ่ายมาแล้ว เป็นเพลงช้าแต่เต้นเยอะมาก นี่ กางเกง AA สวย สีสวยอยากได้อะ นี่เปอร์ ใส่หมวกแล้วน่ารักอยู่นะ เสื้อเน็กค่อนข้างเด่นเนาะ เสียงรองเท้าเอียดแอดดีจังเลย นี่ พี่แชมป์พี่แชมป์ โอ้โหขุนพล มากับสีเขียวอีกแล้วเนาะ พยายามจะเต้นตามแล้วนะ โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานด้วยนะเพลงนี้ เปอร์แรปเท่มาก นี่ ชอบท่านี้ นี่ ชอบตอนที่เน็กเดินมาแล้วก็หันหลังกลับเนี่ย นี่ พี่แชมป์พี่แชมป์ โอ้โหเอเอออร่ามากอยู่ตรงกลางแบบสว่าง
Seven, eight, nine. Brother Zone.
เชื่อเลยว่าพีม เป็นคนขี้ร้อนจริงๆ เพราะว่า เหมือนเหงื่อจะเยอะกว่าคนอื่นเลยเมื่อกี้ เป็นเพลงช้าที่ ท่าเต้นก็ ค่อนข้างเต้นทุกคำอยู่นะ แต่ว่า smooth ดีมากนะ องค์รวม แต่ละ part แต่ละท่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเล่น wave บ้างหรือว่า มันมีผสมกันหลายอย่างมากนะครับ ชอบมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ